ตอนที่ 2236 หลังจากให้มูเอ็กอวนเป็นซูรองแดนแล้วมูเอ็กอวนจะลองทันที Jiang Feng มองไปที่มูเอ็กอวนกำลังเตรียมครีมด้วยตัวเองและไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปิดเผยจุดประสงค์ของเขา หือคุณหมายถึงคุณวางแผนที่จะใช้ครีมนี้เพื่อทำผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหรือไม่ มู่ซวนชะงักไปครู่หนึ่ง จากนั้นจึงเปิดปากของเธอและพูดว่า พระเจ้าคุณพูดจริงหรือเปล่า มันเป็นความจริงที่ฉันวางแผนไว้แล้ว ว่าฉันจะปล่อยให้คุณเป็นคนทำและฉันจะให้สูตรอาหาร แน่นอนสูตรอาหารจะต้องถูกเก็บเป็นความลับอย่างเคร่งครัด Jiang Feng พูดเบาๆ แน่นอนฉันรู้เรื่องนี้มู่ซวนพยักหน้าจากนั้นมองไปที่ Jiang Feng และพูดด้วยสีหน้าประหลาดใจ แล้ว จะแบ่งมันยังไงล่ะ ช่วยฉันด้วย Jiang Feng พูดอย่างเฉยเมยฉันไม่ได้ขาดเงิน แค่ตอบแทนบุญคุณงั้นเหรอ ในสายตาคุณ ถ้าฉันช่วยคุณจะถือว่าเป็นบุญคุณไหม มู่ซวนพูดด้วยความขุ่นเคือง แต่เมื่อเห็นท่าทีที่เฉยเมยของ Jiang Feng มู่ซวนก็แอบถอนหายใจและพูดต่อ Jiang Feng คุณรู้ไหมว่าถ้าผลิตภัณฑ์นี้เปิดตัวจริงๆ คุณรู้ไหมว่ามันจะก่อให้เกิดความรู้สึกเช่นนี้ คุณรู้ไหม ว่าตำนานทางการค้าที่ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวสามารถสร้างได้ Jiang Feng ส่ายหัวเขาไม่เข้าใจสิ่งนี้จริงๆ ในตอนนั้นหัวหน้าแก๊งเฉียวสร้างตำนานของมูลค่าตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโดยอาศัยโทรศัพท์กล้วย กล่าวได้ว่าอาณาจักรธุรกิจต้องการสินค้าขายดีหลักเพียงรายการเดียว และนี่ก็เพียงพอแล้วที่จะกลาย เป็นแกนกลางของอาณาจักรธุรกิจ มู่ซวนกล่าวอย่างตื่นเต้นสำหรับ Jiang Feng ไม่เข้าใจ คุณไม่เข้าใจผู้หญิงคุณจึงไม่รู้ว่าผู้หญิงราคาเท่าไหร่ที่ยินดีจ่ายในกระบวนการแสวงหาความงาม ฉันรับรองได้ว่าตราบใดที่ผลิตภัณฑ์นี้เปิดตัว ชื่อเสียงจะระเบิดทันที ในเวลานั้น ฉันกล้าพูดเลยแม้ว่าฉันจะไม่พบคนดังที่จะรับรอง แต่ความนิยมของสิ่งนี้ก็เทียบไม่ได้กับผลิตภัณฑ์เสริมความงามใดๆ โอ้ Jiang Feng ตอบอย่างใจเย็น คุณใจเย็นขนาดนี้ได้ยังไง มู่ซวนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยหลังจากพูดคุยกันเป็นเวลานาน Jiang Feng ก็มีปฏิกิริยาเช่นนี้ไม่น่ารำคาญเกินไปเหรอ Jiang Feng ยิ้ม ไม่เป็นไร ถ้าคุณคิดว่ามันโอเค ฉันแค่มาที่นี่เพื่อบอกคุณไม่เป็นไรที่เหลือคุณทำที่เหลือได้นี่คือสูตรคุณเก็บไว้ วางกระดาษที่เขียนสูตรไว้มู่ซวนถอนหายใจ ลองคิดถึงตัวตนของอีกฝ่ายแล้วคุณจะรู้ว่าทำไมอีกฝ่ายถึงไม่สนใจเงิน คู่ต่อสู้คือปรมาจารย์มังกรแห่งหลงเหมินจะไม่มีเงินได้อย่างไร ดูเหมือนว่าในที่สุดเรื่องนี้จะถูกจริงๆสำหรับฉัน ถ้าคิดแบบนี้ทำไมอีกฝ่ายถึงเลือกคุณล่ะ ในใจของอีกฝ่ายคุณมีความคิดของตัวเองแตกต่างจากคนอื่นหรือไม่ เมื่อคิดถึงสิ่งนี้มู่ซวนก็ตื่นเต้นอีกครั้งหลังจากได้รับสูตรแล้วบริษัทของมูเอ็กอวนก็เริ่มดำเนินการอย่างรวดเร็วในเวลาเพียง1สัปดาห์การประชาสัมพันธ์โมเมนตัมและอื่นๆก็เข้าที่เข้าทางจากนั้นผลิตภัณฑ์ใหม่จะเริ่มเปิดตัว ในงานแถลงข่าวผู้ชมที่โชคดีเพียงไม่กี่คนได้รับเลือกทันทีเพื่อทำการทดลองทันทีผลการทดลองทำให้ผู้เชี่ยวชาญนำเสนอและสื่อต่างอุทานว่าเป็นปาฏิหาริย์ จากนั้นผลิตภัณฑ์ใหม่ภายใต้ชื่อมหัศจรรย์ก็เริ่มลุกเป็นไฟ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในเวลาเพียง1สัปดาห์ในช่วงสัปดาห์นี้ Jiang Feng กำลังศึกษาเนื้อหาของขาตั้งกล้องคิวชูโดยพื้นฐานแล้ว และในที่สุดการเพาะปลูกของเขาก็ทะลุไปถึงแก๊งจิน Jiang Feng ไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อเขาฝึกฝนดูเหมือนว่าเขาจะก้าวหน้าอย่างรวดเร็วมากความรู้สึกนั้นดูเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่หายากและคอขวด แม้ว่าจะมีแต่โดยพื้นฐานแล้วก็จะพังทลายในไม่ช้า ตอนที่ 2237 เป็นเพราะเวทมนต์ของการฝึกหัดหรือเพราะเขามีพรสวรรค์โดยกำเนิด Jiang Feng ได้รับโทรศัพท์จากมูเอ็กอวนเพื่อประกาศข่าวดี มูเอ็กอวนบอก Jiang Feng ว่าผลิตภัณฑ์กำลังไฟไหม้ ดีกรีความดังเกินใครจะคาดคิดปากต่อปากของผลิตภัณฑ์นี้อาจกล่าวได้ว่าเป็นการระเบิดของฟิชชั่น แต่ในเวลาเพียง 5 ชั่วโมงเคาน์เตอร์และสินค้าทั้งหมดก็ขายหมด ราคาเดิมอยู่ที่ 2,888 เฟสแรกผลิต 3 ล้านชุดขายหมดเกลี้ยง กล่าวอีกในหนึ่งยอดขายใน 5 ชั่วโมงนี้สูงถึงเกือบ 10,000 ล้านและกำไรสุทธิอยู่ที่หลายพันล้าน ราคาหุ้นของบริษัทมูเอ็กอวนพุ่งขึ้นโดยตรงถึงขีดสุดสกอเปอร์ปรากฏตัวในตลาดและผลิตภัณฑ์ถูกคาดเดาเป็นการส่วนตัวถึง 50,000 หยวนต่อชุดซึ่งยังคงขาดตลาด ดังนั้นเลมอนเอเซนจึงเริ่มวิพากษ์วิจารณ์บริษัทของมูเอ็กอวนในฟอรัมต่างๆ โดยกล่าวว่าบริษัทของมูเอ็กอวนเกี่ยวข้องกับการตลาดแบบอดอยาก บริษัทมูกวนได้เริ่มประชาสัมพันธ์โดยกล่าวว่าจะขยายกำลังการผลิตและปล่อยให้ผู้บริโภครออีกเล็กน้อย ผลิตภัณฑ์ชุดที่2จะออกมาเร็วๆนี้และไม่จำเป็นต้องจ่ายราคาสูงเพื่อเก็งกำไร แต่เนื่องจากผลิตภัณฑ์มีประสิทธิภาพมากสินค้าในมือของนักเก็งกำไรเหล่านั้นจึงยังคงถูกแสวงหา Jiang Feng คุณว่างไหมฉันอยากเลี้ยงคุณด้วยอาหารค่ำ อย่างไรก็ตามผลกำไรในครั้งนี้เรา 50-50 มู่ซวนพูดทางโทรศัพท์ Jiang Feng ยิ้มและส่ายหัวฉันไม่มีเวลาฉันจะไปเกาะตะวันออกเฉียงใต้เร็วๆนี้ไปเกาะตะวันออกเฉียงใต้ คุณจะไปที่นั่นเพื่ออะไร มู่ซวนถามแปลกๆ เรื่องส่วนตัว Jiang Feng ตอบด้วยรอยยิ้มพูดถึงการเดินทางไปยังเกาะตะวันออกเฉียงใต้ในเร็วๆนี้ตอนนี้คุณได้ใช้ประโยชน์จากตระกูลเก่าของแวงแล้ว คุณไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้ใช่ไหม หลังจากคุยกับมู่ซวนอีกครั้ง Jiang Feng ก็วางสายจากนั้นพูดกับหญิงหลงที่มาแต่เช้าว่าไปกันเถอะทั้งสองขึ้นเครื่องบินแล้วไปเซี่ยงไฮ้เพื่อต่อเครื่องด้วยกัน สำหรับเจ้านายของตระกูลวังก็เพียงพอถึงห้องรอของสร้างไห่โมดูและรออย่างเงียบๆอิงรองเฝ้าดู Jiang Feng นั่งถัดจากสิบที่ดูเหมือนผู้ชายในชุดสูทและรองเท้าหนังชายหนุ่มหวีผมอย่างพิถีพิถันยิ้มและถามตัวเองอย่างสุภาพ ทั้งสองคนกำลังรออยู่ที่ห้องรองขมวดคิ้วจากนั้นดึงแขนของ Jiang Feng และพูดว่าไปนั่งตรงนั้นกันเถอะ Jiang Feng มองไปที่ชายหนุ่มในตอนนี้และพยักหน้าทันใดนั้นใบหน้าของชายหนุ่มก็น่าเกลียด บทที่ 2238 Jiang Feng และอิงรองเปลี่ยนสถานที่ชายหนุ่มอายเกินกว่าจะวิ่งไล่ตามหลังจากดีดนิ้วและเรียกเจ้าหน้าที่สนามบินแล้วชายหนุ่มก็ถามคำถาม 2-3 ข้อกับเจ้าหน้าที่ ทำไมเที่ยวบินของคุณไปยังเกาะตะวันออกเฉียงใต้ช้าจัง มันจะดีเลย์อีกแล้วเหรอผมขอโทษครับผมยังไม่ได้รับแจ้งว่าเครื่องบินจะล่าช้า อัญญประกาศคู่จริงเหรอไม่สายเร็วกว่านี้ไม่ได้หรือปรัชนีขึ้นเครื่องไม่ดีไม่เหมือนเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวที่บินขึ้นทันทีที่บินขึ้น ท่านครับบริษัทของเรายังให้บริการเช่าเหมาลำส่วนตัวหากท่าน ต้องการฉันติดต่อคุณได้ เช่าเหมาลำลืมมันไปไม่จำเป็นฉันมีเครื่องบินส่วนตัวทำไมฉันยังนั่งเครื่องบินเช่าเหมาลำของคุณด้วยชายหนุ่มมองไปที่หญิงหลงซึ่งนั่งอยู่ไม่ไกลขณะพูดครั้งนี้เป็นอุบัติเหตุฉันขึ้นเครื่องครั้งเดียว อัญญประกาศคู่แต่พูดตามตรงประสบการณ์ของฉันแย่มากบริการของคุณต้องได้รับการปรับปรุงโอเคท่านฉันจะแสดงความคิดเห็นของคุณกลับ Jiang Feng มองไปที่รวบรวมเรื่องตลกแล้วหัวเราะยืนขึ้น ชายในชุดสูทโกรธมากชี้ไปที่ Jiang Feng แล้วพูดว่าไอ้หนูนายหัวเราะอะไรเห็นไหมหืม ชายในชุดสูทกำลังเยาะเย้ยตัวเองเมื่อเห็นว่าหญิงหลงไม่แม้แต่จะมองเขาเขายิ่งอารมณ์เสีย เขามองไปที่ Jiang Feng จากนั้นมองไปที่หญิงหลงจดจำสองคนนี้อย่างเงียบๆหลังจากขึ้นเครื่องแล้วทั้งสองก็นั่งลงก่อนที่เครื่องบินจะบินขึ้นชายในชุดสูทก็เข้ามาหา Jiang Feng แล้วตบไหล่ Jiang Feng เกิดอะไรขึ้น Jiang Feng เงยหน้าขึ้นมองชายในชุดสูทเปลี่ยนที่นั่งไปนั่งข้างๆฉันชายในชุดสูทชี้ไปที่ที่นั่งของตัวเองซึ่งอยู่ไม่ไกล Jiang Feng ขมวดคิ้วมองไปที่ชายคนนั้นและพูดด้วยใบหน้าที่ไม่พอใจทำไม อัญญประกาศคู่ เอาเงินและนั่งข้างฉัน ขอที่นั่งนี้ให้ฉัน ชายในชุดสูทพูดอย่างภาคภูมิใจ ฉันมีเงินมากมายเอาเงินไปแล้วออกไป หญิงหลงขมวดคิ้วและเธอกำลังจะพูดอะไรบางอย่าง Jiang Feng ได้พูดไปแล้ว แล้วถ้าฉันไม่ปฏิเสธล่ะ ไม่ล่ะ ชายในชุดสูทหัวเราะและพูดว่า แล้วฉันจะบอกคุณว่าความเสียใจคืออะไร เด็กชายนี่คือเครื่องบินไปยังเกาะตะวันออกเฉียงใต้ คุณกำลังวางแผนที่จะเดินทางไปที่เกาะตะวันออกเฉียงใต้ คุณรู้หรือไม่ว่าฉันเป็นใคร คุณรู้ไหมหลังจากที่คุณทำให้ฉันขุ่นเคือง คุณจะไม่สามารถขยับเขยื้อนแม้แต่นิ้วเดียวในเกาะตะวันออกเฉียงใต้ได้ Jiang Feng ส่ายหัว ฉันไม่รู้ไว้ งั้นฉันจะบอกให้เธอรู้ ชายในชุดสูทพูดขณะตี Jiang Feng อย่างขมขื่น Jiang Feng ยกมือขึ้นและคว้ากำปั้นของคู่ต่อสู้ ชายในชุดสูทกระตุกแต่ไม่กระตุก ปล่อยนะ ไอ้บ้าฉันบอกให้ปล่อยไงไม่ได้ยิน ชายในชุดสูทหงุดหงิดดึงมืออีกข้างมา Jiang Feng บิดแบ็คแฮนด์ของเขาข้อมือของฝ่ายตรงข้ามเจ็บจากการถูกคว้า และร่างกายของเขาบิดเบี้ยวจนเขาหันกลับมาอย่างช่วยไม่ได้ และแน่นอนว่าเขาไม่สามารถรับแรงตบนั้นไปได้ Jiang Feng ไม่แม้แต่จะยืนขึ้นเพียงแค่จับมือของฝ่ายตรงข้ามและพูดอย่างใจเย็น ไปให้พ้นอย่ามารบกวนฉันไม่เช่นนั้นฉันจะทำให้คุณเสียใจทันที หลังจากพูดจบ Jiang Feng ก็ผลักมือของเขาออกไปและฝ่ายตรงข้ามเดินหน้าโยนลงโปรดขั้นหน้าเว็บไซต์นี้ http url เวอร์ชั่นมือถือบิก http url